เรื่องราวของชายทั้งสี่คนที่อ้างว่าถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ชายสี่คนออกไปตั้งแคมป์และตกปลาภายในอุทยานแห่งรัฐอัลกาชวิลเดอร์เนสทางตอนเหนือของรัฐเมน ชายทั้งสี่คนประกอบไปด้วยชัค รัก ชาลี ฟอส และฝาแฝดแจ็คและจิม ไวเนอร์ เป็นนักศึกษาที่วิทยาลัยศิลปะและการออกแบบแมสซาชูเซตส์ พวกเขาแค่ไปท่องเที่ยวตามประสาแก๊งชายหนุ่มผู้รักธรรมชาติ จนกระทั่งในคืนที่สอง จิมได้สังเกตเห็นแสงสว่างบนท้องฟ้าที่สว่างอยู่ประมาณ สามสิบ วินาทีแล้วก็หายไป จากนั้นสองคืนต่อมาในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งเรือตกปลาอยู่ในทะเลสาบ ทั้งสี่คนก็เห็นแสงสว่างอีกดวงที่ถูกอธิบายว่าสว่างไสวราวกับดวงอาทิตย์ พวกเขาพยายามส่งสัญญาณไปหาแสงนั้น ก่อนที่แสงดังกล่าวจะฉายลำแสงตามพวกเขาไปตามลำน้ำ เมื่อกลับมาถึงฝั่ง ทั้งสี่ก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่ากองไฟที่พวกเขาก่อไว้มอดดับสนิท ซึ่งทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกันว่าไม่ได้ออกไปนานพอที่กองไฟจะดับเองได้ วันรุ่งขึ้น พวกเขาได้รายงานเรื่องนี้ต่อเจ้าหน้าที่อุทยาน แล้วก็ได้รับการบอกว่าแสงไฟดังกล่าวมาจากสปอตไลท์ของร้านขายอุปกรณ์เครื่องมือที่เพิ่งเปิดใหม่ แต่ทั้งสี่คนไม่เห็นด้วยครับ เพราะมันดูไม่คล้ายกับแสงไฟจากสปอตไลท์เลย แม้ว่าชายทั้งสี่จะอยู่ต่อเกือบหนึ่งสัปดาห์ แต่พวกเขาก็ไม่พบแสงประหลาดอีกเลย ทั้งหมดแยกย้ายกันกลับบ้านและเล่าเรื่องนี้ให้กับครอบครัวและเพื่อนๆฟัง แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น สิบสอง ปีต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ฝาแฝดแจ็คและจิมเริ่มฝันร้ายว่าถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป หลังจากนั้นทั้งสี่คนก็เข้ารับการสะกดจิตเพื่อย้อนความทรงจำถึงสิ่งที่พวกเขาพบในช่วงถูกลักพาตัว ดูเหมือนว่ามนุษย์ต่างดาวจะเก็บตัวอย่างผิวหนังและของเหลวในร่างกายของพวกเขา แจ็คจำได้ว่ามนุษย์ต่างดาวมีใบหน้าที่น่ากลัว แล้วบอกพวกเขาว่าไม่ต้องกลัวแค่ทำตามคำสั่งก็พอ ชาลีอธิบายว่ายานลำนี้เหมือนกับห้องผ่าตัดในโรงพยาบาล พวกมันเอาแผ่นอะไรบางอย่างมาวางไว้บนหน้าอกและขูดผิวหนังออกจากร่างกายของเขา ชักอ้างว่าเขาเห็นสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวทำกับชาลีได้อย่างชัดเจน อุปกรณ์ของมนุษย์ต่างดาวเป็นสีเงิน โค้งมน เขาเห็นชาลีทำท่าเหมือนกำลังเจ็บปวด หลังจากการสะกดจิต ทุกคนก็ถูกนำตัวมาพบกัน และทุกคนก็ต่างทราบว่ากำลังเผชิญกับสถานการณ์เดียวกันอยู่ พวกเขาเข้ารับการทดสอบด้วยเครื่องจับเท็จ แล้วก็ผ่านการทดสอบ ทุกคนยังมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือเรื่องจริง ในขณะที่บางคนเชื่อว่าเรื่องราวของพวกเขาอาจเป็นเพียงแค่ฝันร้ายประหลาดๆ และคำพูดภายใต้การสะกดจิตก็เป็นผลมาจากการชมภาพยนตร์เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเท่านั้น